หินตัวหนึ่ง นอนอยู่
อยู่หน้าประตูเลยอะ
ใช่ใช่
ไม่ตายวะ
ผมผมวิ่งผมช้านะแต่ผมช้า
ตายเลย
เราจะวางอย่างนี้ ยื่นออกมาอย่างนี้เตา ประมาณนี้เราจะไม่ครอบแบบทั้งหมด ดูไงวะ ครอบเลยก็ได้
ก็ครอบไปดิ แล้วก็ถ้าเกิด sniper แม่นๆน่ะขึ้นไปยืนบนป้อมมายิงลงมาตรงคุกได้นะ
ก็ต้องบาเลย
สมมติมีคนสมมติมีคนฟาร์มคุกอยู่ไม่ต้องเพราะว่าถ้าเป็นปืนพวก ไอคากับโมซินน่ะมันยิงมันยิงจากระยะตกอ่ะมันไม่ต้องห่วงระยะตกเยอะ เห็นปะยิงยิงเฉียงฉลับลงอย่างเงี้ยระยะตกมันจะไม่เยอะมันจะแม่นอยู่ ถ้าได้ยินเสียงคนมาฟาร์มอย่างเงี้ยเราห่วงที่เราก็ยิงลงไปได้
ได้ได้ตรงนี้แหละ แก้วเลย
โอเคผมจะไปอ่ารับตี้พันธมิตรเข้ามาที่บ้านนะ เดี๋ยวผมจะไปกับตาชวนเดี๋ยวรอตาชวนเข้ามา
Twenty minutes later.
พี่เป็นถึงไหนแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันนะ
โอ้ย ไม่ได้ ซอมบี้ ไม่ได้
อยู่ไหน
มีคนกำลังจะตาย
นี่ใช่หนึ่งคน
ใคร <laughs> กูสินะ <laughs> กูว่าได้ยินเสียง ชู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 อะไรอยู่ข้างหลังกู
เออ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 
มันตายเหรอ
เห็นไว้นะเพื่อนเดี๋ยวกำลังไป
เกือบตาย
ตรงไหน
กำลังเดินลงไปอ่ะมันต้องผ่านอุโมงค์
เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ย
มีมีมีคนมา
เอาแล้วว่ะ มีคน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 ท็อต
บ้านดู
หยิบปืน
โอเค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 
ไอ้
โอเคโอเค
เอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีคนเลด
ได้เลย
บ้านไหนครับบ้านไหน
เดี๋ยวแล้วมันดีหนึ่ง
บ้านบ้านบ้านผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเตรียมไปช่วยแป๊บนึง
บ้านโอ๊ค
ข้าติดคอตายไปดิ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เอาใหม่
โอ้ เจอมาเจอประเด็นเลยเข้ามาเจอประเด็นเลย
บ้านอยู่ไหน
โอ้ยหนูอยู่ตรงจุดนั้น หนูยังไม่ถึง
ข้างหลังกูดูข้างหลัง
พี่
เฮ้ยคนที่อยู่ข้างนอกมีปืนไหม
นี่ครับมี
ไม่มีมี
ไม่มีหนูไม่
ไม่มีใช่ไหม
มีพิกแอค
อ้าวโหล
เชียแล้ว
ไม่มีอย่าเข้ามาครับอันตราย
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าถ้ามีผมจะให้เข้าไล่ไล่จากฝั่งเหนือทิศเหนือลงมาทิศใต้ไงจากบ้าน
เมื่อกี้ เมื่อกี้ข้างหน้าหรือข้างหลัง
มันจะได้ ข้างข้างหลังครับฝั่งทิศเหนือ
มันไประเบิดอะแจ็ค
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะระวังสไนนะระวังสไนนะ
มันเคมอครับมันเคมอ
เอเค มีคนเดินอยู่ ไม่ใช่เสียงเพื่อน
มึงดูดีๆดิสัตว์
เดี๋ยวก่อนมันเรียนรีมี
มันเลือกเวลาได้ถูกนะในวิชั่นนะทุกคน
เออ
หยิบมาด้วยนะ
ไอวิชั่นก็เปิดไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวผมไป หาหมวกมาใส่ก่อนหมวกผ้าไม่ค่อยจะดี
เออยังไม่ใส่หมวกเลย
แต่ว่าใส่หมวกก็กันอะไรไม่ค่อยได้ถ้าเป็นกระสุนพวก
กล่อง กล่องนี้กล่องกล่องอยู่นี่
เอกงเอเค
กล่องขวาขวาข้างในมี
ประตูไม่ปิดขอบใจมาก
เสื้อผ้าอยู่
หลังไม่ปิด ทำไว้ตั้งหลายชั้นแต่ไม่ปิด ขอบใจมาก
<laughs> ผมไม่ปิดอ่ะ
เออดีมากเลย ใจเย็นใจเย็นเรามีสามคนใช่ไหมรอตาชวนเข้ามา
ได้ละ
โอเค
พี่ ไหนแล้วนะ
โอเคดูปิดละ
กำลังวิ่งลงไปเรื่อยๆอะ
แล้วมันมาได้จังหวะกินข้าวเลย
ตรงแบบตรงแบบพี่อยู่ไหนไหนพี่อยู่ตรงไหน
เวนจริง
มันมาดูแล้วไงมันสเกลแล้วไง
ก็ อยู่ตอนนี้อยู่
กำแพงไม่แตกใช่ไหม
ตีสองใช่ไหมไอ้เส้นเหลืองๆกำลังวิ่งไปจะถึงสามแยกเส้นเหลืองละ
ธงธงอยู่ไหนธงอยู่ไหนธงอยู่ไหน ธงอยู่ไหน
คงอยู่ในสุดเลยอยู่ในห้องบ้าน
หนูอยู่
ในสุด
ในสุด
ในสุดใช่ไหม toolbox อยู่ไหน
กำลังวิ่งไป
ทูบอกอยู่กล่องกล่องที่เขียนว่าทูบอก
toolbox toolbox จัดกล่องไปซ่อมเลย กล่องหนึ่งร้อย
อ๋อมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ชั้นบนสุดใช่ไหม
อยู่ ซ้ายมึงเนี่ย
พุ่งอยู่ไหนอะ
ทูบอกอยู่ข้างล่างห้องอยู่ข้างล่างนู่นห้องอยู่ห้องเล็กข้างล่างข้างใน
อ๋อ
ห้องห้องกระสุนเลยอะห้องเวปอน
แต่กระสุนกูคือขนขึ้นรถไปหมดแล้วอะ
อ๋อ สวย ไม่เป็นไรอยู่ที่ตัวกูเยอะ
ไม่ไม่ใช่ ซี โฟ ระเบิดธรรมดาอะ
อืมเขาไม่ต้องกลัวมั้ง มันล่อเรา
เอาขึ้นขึ้นแท่นนี่ดิ แท่นเนี้ย
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เดี๋ยวกูไปขึ้นแท่นข้างหน้าบ้าน
ไหนวะแค่ไหนวะ
แท่นแท่นนั้นแหละ
โอเค
เดี๋ยวกูไปแท่นขึ้นแท่นข้างหน้าบ้าน
ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
สามแยกเดียวกันป่ะพี่
สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย toolbox toolbox
ไม่รู้
แยกก่อนแยกเลี้ยวเยอะๆใช่ไหม
เรียกก่อนที่มันจะเป็นโค้งเลย
ใช่
อ๋อไงเจอละ
พยายามฟังเสียงนะเผื่อมันอยู่รอบกำแพงเรา
เหนื่อย <laughs> หมดแรงวิ่ง
ไหนพี่อยู่ตรงไหนวะหนูไม่เห็นเลย
ผมมาแล้วถ้าถ้าจะเข้ามันต้องเข้าจากทิศเหนือ
นี่ไง กำลังเดินไป
วานัวอยู่ข้างหลัง
อุ้ยปาระเบิดมาเกือบโดน
ตรงผมเลยข้างหน้ามันจะเจาะแต่ชวนหยิบทูบ็อกซ่อมเลย โอเคผมรู้ละผมจะปาระเบิดนะ อีกอีกลูกนึงอีกลูกนึง
ตรงกู
ปาอีกลูก
เจอเจอกล่องระเบิดยัง
ไปไงวะ
ยิงกำแพงเหรอใช่มันยิงกำแพง
ซ่อมซ่อมซ่อมหน่อย
ผมไปช่วยซ่อม ขึ้น
มาใครจะออกไป
อ่า
ไม่เนี่ยแต่แจ็คผมตามหลังไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมันเงียบมันเงียบละมันวิ่งมันวิ่ง
โอเค ฟังฟังเสียงนะ
เมื่อกี้เหมือนเสียงวิ่ง
แต่แจ็คจะเพิ่งเปิดประตูหมดนะ
โอเค
ปิดปิดปิดประตูปิดประตูข้างหลัง
ขาดอะไรอีกยางแล้วก็
ได้ ได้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 โอม
เราจังหวะมันยิงอีกรอบ
โอมมีมีหินขวาเล็กหินขวาเล็กนี่อันหนึ่งแล้วหินใหญ่
อ๋อ เชือก กับผ้า
ข้างบน
อืมยางไปใส่
ตัวหนึง
เดี๋ยวรอมันยิง
รอจังหวะรอจังหวะ
รอมันยิงรอมันยิงตามอีกอีกชุดหนึ่งก่อนครับ
เราจะแยกกันไหมซ้ายกับขวา
ต้องแยกอะเราจะแจ็คเราก็ไปสองคนเราไปสองคน
อือฮึ
อะไร
เอา ไม่ก็ทีมอีกทีมไออีกชุดหนึ่งเขาก็จะไปเหมือนกันไหมเหรอแต่ว่าเรามีเฉพาะเราสองคนเหรอ
เฮ้ย
มีมีเราสองคนดิ
อ๋อเหรอ
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมออกประตูซ้ายให้
โอเคเราออก เราจะ
เราขวาแจ็ค
ได้ได้ได้
เราอ้อมขวา เดี๋ยวเรามันยิงก่อนใจเย็น
ขึ้นละ
มัน ยิงมาจากขวานะตัวนี้ยิงปืนสั้นมาจากขวา
ผมว่ามันรอเราออกครับมันน่าจะมันมันได้ยินเสียงเรามันน่ามันไม่ได้คิดว่าเราจะอ้อมเหมือนกันแหละ
อุ้ยเกือบโดน
มือ
อุ้ยกล่องเอ่อโอมเห็นปะเมื่อกี้หินใหญ่
ไม่เห็นไม่เห็นกูไม่ได้กูไม่ได้ดู
เห็น
หินใหญ่หินใหญ่
จอฟ้า
เห็นผ่านหัวหมูไปเลยอยู่ทิศพี่อะพี่ทอด
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
พวกผมออกพวกผมไปแล้วนะ
ออกขวาออกมานี่มา
ขวาขวาออก
ตามมาตามมา
ขวาออกแล้วนะชิบชิบโอเค
ทิศพี่ทอด
วิ่งเลยวิ่งเลย
ไปกำลังออก
ออกแล้ว
ทีมทีมผมออกไปแล้วทีมผมออกไปข้างนอก
ออกขวา
ขอขอตีซ้ายตีหนึ่งครับผมตีขวา
อ้อมอ้อมเยอะๆเลยอ้อมเยอะๆเลย
โอเคโอเคโอเค ปั่นปั่นขึ้น
ดูไว้ดูไว้ เดี๋ยวเราจะอ้อมขึ้นไปแล้วก็ตีอ้อมข้างหลังมันอีก
เออแค่ไหนต่อ
ตรงไหนมันเอาออกได้นะเรา
ลองขึ้นแค่เลย เบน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 ไปออกไปขึ้นไปนู่นออกประตูซ้ายเอ๊ะเออออกประตูซ้ายไป
เฮ้ยเฮ้ยมีมี
เฮ้ย
เฮ้ย
คนไปแล้ว
ออกออก
ผมไม่มี
มีคนไปแล้ว
ออกประตูข้างหน้าเลยเดี๋ยวมันได้ยินเสียง
ปืนกลนะ
ซ้ายซ้ายโอมหน้ามึงโอมหน้ามึง
โตผมไม่มีปืนกลนะ
โอมหน้ามึง
หน้ากูมีคนใช่ไหม
โอมหน้ามึงคนหนึงเออหน้ามึงคนหนึงหน้ามึงคนหนึงตรงหินหลังหิน
หลังหินใช่ไหมทางทิศเหนือใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
มีประมาณกี่ตัว
ยิงมันยิงอัดยิงอัดเลย
ไม่เห็นละ
มีที่เห็นคือสองตัว
สองตัวนะ
อ๋อมันไม่ได้มาคนสองคนนี่หว่ามาหลายคนนี่หว่า
โอ้โหใครยิงอ่ะ
ผมผมผม ผีวิ่งใส่มันผีวิ่งใส่มัน
จริงๆถ้ามี มีบาเลตแล้วก็ใส่กระสุนเจาะเกราะยิงทะลุสุ่มไปอาจจะโดนก็ได้ ประชวนรีบรีบ
แป๊บนึงผมเหนื่อย โอ้ย skill stealth มัน
หมอบ อยู่
เออโดนเออ
ไม่ยิง
โดนไฟช็อต
ไอ้ตี้นี่ป่ะครับตี้แปดคนไหมครับวาเลนไทน์เนี่ย
ไม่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 ตี้มันสี่คนครับ
อ๋อถ้าวาเลนไทน์มาเยอะกว่านี้นะผมว่าน่าจะหนัก ไอ้ตี้แปดคนก็ผิด อันนี้มันอยู่ไหนแล้ววะ
หินตัวหนึ่ง นอนอยู่
อยู่หน้าประตูเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
แตกไหมตาแจ็ค
ไม่ไม่ตายวะ
ผมผมวิ่งผมช้านะตาแจ็คผมช้า
ตามเลย
แตกแล้วแตกแล้ว
มันกำลังไปเสริมทางทางซ้ายมือ ระวังมันไปเสริมแล้ว
โอมโอมกูจะออกนะ
ออกเลยทอดออกเลยออกเลยไม่มีใครอยู่หน้าประตูออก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 
อย่าออกหมดนะอย่าออกหมดนะไม่ต้องออกหมด
หันซ้ายทอด พุ่งไปพุ่งไปพุ่งไป
ตาแจ็คมันวิ่งมาแล้วผมเห็นผมเห็น
ดูไว้ดูไว้มันมีตัวเดียวอยู่ตรงนี้
อุ้ยอีเหี้ยสวย
ตรงไหนตรงไหน
หน้าเอ่อหลังบ้านหลังบ้านเลยหลังบ้านกำแพงหลังบ้าน
เนี่ยเนี่ย ผมมันวิ่งไม่ได้ป่า
ทางทิศทิศ
อ่าเอ็น
ไม่ไม่ผมตาชวนน่ะเห็นทิศไหน
เห็นอยู่ตรงนี้ที่ที่ผมอยู่นี่
มันใช้ปืนอะไรปืนกลนะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันยังไม่ตายนี่ซ้ำยัง
ผมจะเก็บเอ้ยผมได้
มันมีตัวมันมีตัว
เฮ้ยแจ็คผมยิงวิ่ง
โอมโอมประตูเปิดอยู่นะ
มันมี snipe ไหมมี snipe ไหมเอามาเอามาไม่
ปิดแล้วปิดแล้วน้องตื่นยัง
เนี่ย
เอาเอาทิ้งทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมา
Barrett อยู่ที่
ทิ้งมาเราทิ้งมาเดี๋ยวผมใช้
โอเคผมคุ้มกันให้ตาแจ็คเอ้ยมันมี Barrett ด้วยทุกคน ได้ Barrett มาแล้ว
ตามมาตามมาตามมาย้ายย้ายย้ายจุดมันรู้จุดเราแล้ว
เนี่ย นี่เลยแต่โอ๊ตไอ้ตาแจ็คเขาจะเที่ยวไอ้เหี้ยในเกม
น้องบ้านจ๋า
หืม
ตื่นยัง
ทำไมผมไม่ได้วะ
ยังหนูรอเปิด
กูยิงโคตรเยอะ
ฮะหนูเกิดยัง
ยิงไปสี่สิบกว่าลูกอะ
ยังหนูรอตื่นอยู่
เดี๋ยว
ตาแจ็คยิงแตกหรือผมยิงแตกเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะแต่ fame point ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ขึ้นอะไร
น่าจะสลบอะยังไม่ได้ confirm kill ป่ะ
สลบ
น่าจะใช่
เออ
ซ้ำอีกรอบ
มันไม่ไปซ้ำอ่ะ ไปซ้ำดิ
ไม่ไม่ซ้ำไม่เป็นไร
เอาไม่ต้อง
ไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้ว
ซ้ำแล้วแหละ
ไม่เป็นไรได้ของแล้วไม่เป็นไร
ได้เอา
น้อง
ได้ได้
แม็กมาไหม
คนไป
ได้ Barrett มาได้ได้ Barrett มาอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องไปทางทิศตะวันออกก่อน เช็คกระสุนก่อน
มันมี รอบนอกอีกตัวหนึ่งอะ
โอ้โหกระสุนกระสุนได้เอามาไว้ตาชวน
ชิบหายแล้วผมผมลนไงโทษที
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาปืนเก็บเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวมั้ง
พอ พอจะเพิ่งจะบอกว่าจะเพิ่งออกไป
นะ
แจ็คเอา Barrett มาให้ผมผมกลับเอากลับเข้าบ้านไหม อย่างน้อยก็ให้มันเจ็บใจเล่นนะเราได้ปืนมันมาแล้ว
สไนเรามีนัดเดียวอ่ะ
ไม่เอาเอากลับไปก่อนเอากลับไปเก็บก่อน
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเราเสี่ยงเกินเดี๋ยวเราอ้อมมันอีกอีกรอบอ้อมแล้วอ้อมอีกอ้อมมานี่เลย โอเคดูดู เริ่มใหม่เช็คใหม่
แสดงว่ายุทธการการหลอยเราได้ผล
นะเป็นปืน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตาย
อุ้ย เอ้ย
ตายไหม
ตาย
โดนอีกแล้ว
เฮ้ยสองศพแล้วครับ
มีมันมีสามตัวนะมันมีสามตัวนะ
โอเคครับได้สองครับเหลือหนึ่ง
อยู่อยู่บนอยู่บนเนินเนินหลังบ้าน
เดินหลังบ้านอีก
ทีเอ็น
ไปอ้อม
ใช่สไนตัวนี้สไน
ตรงตรง
อยู่ไกลมาก
ไม่สไนแตกแล้วครับสไนแตกแล้วผมยิงแตกแล้ว
บาเลตแตกอะ
เอ้ยแต่มันยิงเราไกลมากเลยอะตัวเนี้ย
อันนี้คือปันฟื้นยัง
มึงคิดผิดแล้วมึงเล่นกับกูไอ้สัตว์มึงคิดผิดแล้วคิดผิดแล้วมึงคิดผิดแล้วมึงคิดผิดแล้ว
พี่ Emergency พี่ Emergency อยู่ไหนอ๋อ
มึงรู้จักกูซะแล้วไอ้สัตว์
มันน่าจะเอา เอ็มพี หกมาด้วยครับ
พี่ Emergency อยู่ไหน
ระวังนะระวังมันเกิดมา
เบน
ที่นอนมันน่าจะอยู่
เบนพี่
Emergency อะไร
เบน เบนยืมยืมค่าก่อนนะ
ได้ได้
พี่ Emergency อยู่
อยู่อยู่ในกล่องข้างหน้าเลย
มันมีหมู่บ้านเล็กๆอ่ะ
อยู่ในกล่องข้างหน้า
ของข้างหน้าไหน
หมู่บ้านเล็กๆอันนึงอยู่ทางทิศเหนือ
ในบ้านในบ้านกล่องกล่องกล่องเหล็กที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ผมคิดว่าบ้านมันน่าจะอยู่ในนั้นนะ เอ้ยมันมันน่าจะไปสร้างที่นอนนะแถวนั้น
แล้วแจ็คเอาไงจะกลับเข้าบ้านก่อนไหมเอาปืนไปเก็บ
เสียดายทำไมไม่ใช่ปืนเราใช้ไม่ให้
อ่า
เฮ้ยเอา
คุ้มเลย
พี่หนูหาไม่เจอ
ไปปืนเอา
กล่องที่พื้น น้องน้องอยู่ไหนอ่ะพี่เห็นน้องยืนอยู่กับที่
หนูอยู่ในบ้าน
เอ้ยมันเจาะกำแพงแตกก็เหรอ
กล่องที่กล่องเหล็กที่อยู่กลางบ้านเลยอ่ะ
มันเจาะกำแพงแตกเหรอ
แล้วแจ็คผมจะ
เห็นกล่องเหล็กที่พื้นปะ
ยังนะ
ยังใช่ไหม
ยังยังยังกำแพงไม่แตก
น้องเห็นกล่องเหล็กที่พื้นปะ
อืม
เออจะแจ็คครบหมดเลยผมได้ไหมผมจะไปเอาศพผมจะไปเอาของเพิ่มที่ศพมันเอามาให้หมดเลย
ได้ได้ เดี๋ยวผมไปด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะ
จำที่
cover ไปไป
พี่ไม่เห็น
จำ
เก็บไปคอน confirm kill ด้วยไปซ้ำศพด้วย
เดินอ่ะ น้องน่าจะบั๊กอ่ะ
ใช่ผมก็บักไม่เห็นชื่อคนอื่น
มันยังไม่ตาย
แล้วแจ็คมันอยู่ไหนวะผมจำไม่ได้แล้วว่ะ
หน้าผมหน้าผมอย่าอย่าอย่าลงไปลงมันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัว
เดี๋ยว เอาเข้าเกมใหม่
โหยเหี้ยตัวหนักว่ะถือว่าเลยเราวิ่งไม่ได้ว่ะ
มาเลยนักก็บอกเลยอยากให้เอาปืนเก็บก่อน
ใช่ นอนพักก่อนพักก่อนเอา stamina ก่อน
ขอทอส่องประตูทางนั้นให้หน่อยเนี่ย
ไม่กูแตกโอม
อ่ะทำไมอ่ะ
โดนสไนส่อง
ผมว่าแล้วทำไมมันยิงแรงมันเล่นบาเลต
นี่ก็ ตายยังตายนานยัง
อืม สักแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพิ่งเกิดเลย
เอางั้นแต่ว่ามันเกิดใหม่แล้วแจ็ค
เอ้า มันมีอีกตัวมันมีอีกตัวปืนอะไรอ่ะ รู้พอจะรู้ไหมเห็นแล้วเห็นแล้วหน้าผมตัวหนึ่งเห็นแล้วเห็นตัวหนึ่งอะเห็นสไนอะ
ปืนไม่รู้อ่ะตอนโดน เหรออ่า เออ
ตาย
ไหนอยู่ไหน
เอ่อแคสซิเวลแมนอะไรสักอย่างตายละ
เอ็มเนี่ย
ไม่อยู่ไหน
เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่งเนี่ย
ไปไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ย
ระวังอีกตัวระวังอีกตัวเผื่อมีตัวครบ
เออ เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง distance สองแปดหก
มึงคิดผิดแล้วไอ้น้องมาเล่นกับกูไอ้สัตว์
เออมีใครมามาช่วยผมหน่อยได้ไหมผมเก็บศพมันอยู่
ครบอยู่ครบอยู่
อ่ะครบไปหน่อย
เก็บ ผมเก็บศพหน้าบ้านอยู่
ได้ แจ็ค
มีมีข้างหลังมีวิ่งลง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 มา
มันมี มันมีแต่
วิ่งลงมา
มันได้ เอ็ม พี ไฟ มันมีแต่ เอ็ม พี ไฟ
ผมเก็บศพหน้าบ้านอยู่ผมเก็บศพหน้าบ้านอยู่
ออกขวาไปออกทางเดิมออกออกทางเดิมออกทางเดิม
ได้ปืนมาบอกเดียวเอง ช่างมัน
รอรอรออยู่โคนหินนี้ตาชวนตาชวนอยู่โคนหินนี้พักก่อนพักก่อนถือ
ได้ได้
Barrett หมอบไว้หมอบไว้
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะครับมันมันมาตรงนั้นนะ แต่แจ็คพูดถูกอ่ะมันมันสร้างบ้านในมันสร้างเตียงในบ้าน
ทิศเหนือทิศเหนือ อืม เตรียมพร้อมเลย โอเค
ไปแต่แจ็คไปก่อนผมคุ้มกันให้ แบตไม่ใช่ละกล้องผมจะหมดแล้ว
โอเค
ทิศเหนือใช่ป่ะ
ผมใกล้จะตาบอดแล้วเดี๋ยวถ้ามันถ้าผ่านมาหมด
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะกลับกลับเดี๋ยวกลับไปตั้งตัวเคยเห็นในหนังไหมผมผมลงไปเดี๋ยวผมยิง cover หลังให้เดี๋ยวพอผมยิง
โอเค
ตาชวนก็วิ่งลงมาโอเค
ได้ได้ได้เคยดูอยู่เคยดูอยู่
มามามาเลยผมดูให้วิ่งมาวิ่งมา
ดูเรื่องเดียวกันปะวะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวกู
อืม
เอ้ยศพมึงอยู่ตรงไหนวะ
มาเลยมาเลย โอเค
หลังบ้านเลย
อ่าไปไป
โอเค
แต่แจ็คไปผมผมคุ้มกันต่อไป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 
สวยสวย เนี่ยทีมเวิร์ก
นี่แหละทีม
สัตว์เอ้ย
นี่ทีมเวิร์
มามามา
เอาเพิ่งเอา เอส วี ดี ออกมาเหรอ
ไม่ไม่ใช่
มาเลยมาเลย
เอ้ยใช่ใช่กลัวกลัวเอาเอพีออกมา
เดี๋ยวสเต stamina ผมจะหมด
เฮ้ยโอ้โห
โอเค
สะใจเว้ยตาแจ็คเก็บไปสองผมได้หนึ่ง
พัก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 นอนนอนดูดูไว้ผม stamina หมด
กู
หลังหน้าอีเคลียร์เหลือแต่ที่เหนือหลักข้างหน้าพวกผมไปทั้งหมดเลยตอนนี้ เหลือแค่
หลังหลังบ้าน
ทอดทอดไม่มีแต้มเกิดใช่ปะ
อาทิตย์เหนือ
อะ
อ่า
ไม่มีแต้มเกิดใช่ปะ
เออไม่ไม่ไม่มีตั้มเกิดบ้านกำลังวิ่งขึ้นไป
เฮ้ย กูเห็นน้อง
ใครใครที่มีไอเนี้ยครับ toolbox ซ่อมซ่อมกำแพงหน่อย
เออน้องปั้นคาคาบอก
มีใครครับ
โอเค
ตาแจ็คตาแจ็คตาแจ็คพิมพ์
น้องออกเข้าใหม่มาใช่ปะ
ไปตาแจ็ควิ่งไป
ผมวิ่งแล้วนะ โอเค
ไปไปไปคุ้มกันอยู่ สุดยอดเลยน้องครับ ฝีมือเจ้าไม่ตกเลยว่ะ sniper เนี่ยยกให้มึงเลย
โอ้ สุดยอด
ผม
very good
อย่าไป very good
very good
เฮ้ยใครใครใครมีความแค้นกับวาเลนไทน์บ้างครับช่วยพิมพ์ให้หน่อยดีว่ามัน
ผมพวกผมนี่แหละ
พิมพ์บอกพิมพ์ตะโกนหน่อยดีว่าไม่
บ้านอยู่ไหนวะบ้านอยู่ไหนวะไอ้ที่นี่
นั่นผมว่าหลังนั้นแหละหลังที่เราไปสเกลเมื่อกี้
ไอ้วันนี้ แล้วมันก็เลยมาเอาคืนใช่ไหมครับ
อ๋อ <laughs> ผิดแล้ว
เออ
ครบครบหน่อย
ใครว่า
ชวดครบหน่อย
ใครว่าพิมพ์ให้หน่อยดี ว่า
ระวังหน้าบ้านอาจจะมีนะเพราะมันย้ายจุด แต่เพื่อนมันตายมันน่าจะย้ายไปทางทิศเหนือหมดแล้วแหละ
โอมระวังนะ
อ่าอ่าอ่า หลัง
แจ็คผมเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอให้ เดี๋ยวประตูวะ
เก็บได้ถ้าพี่เกิดนะทอด
ไม่มีมีทางนี้ไม่มี ขอ stamina ก่อน
เออเออเออเดี๋ยวกูไปเก็บเองก็ได้นะจริงๆกูจะถึงแล้ว
มัน มัน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มันคิดมันคงคิดอยู่อะว่ามันจะเอาต่อดีไหมเพราะมันตายไป
อ่ะ
เป็นผมว่า
สามตัว
เป็นผมว่าถ้าแต่ครบทีมมันไม่น่าจะเอาต่อนะ เสีย Barrett ด้วยอะยิงมันตายอ่ะที่มันมี Barrett กับ เอ็ม สิบหก อ่ะผมเอามาได้กระบอกเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปล่ามันตาชวนผมเก็บ
กูเอาเอาเอา
Barrett ไว้ก่อน
มาได้อีกกระบอก
reload เอ เค แล้ว
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณครับ
อืม
ถ้าจะแต่แจ็คจะล่าใช่ไหม
ล่าดิโมโหแล้วมึงเล่นกับไพ่ไอเวน
เย็ดเด้
ไอสัตว์
เล่นผิดที่แล้วไอ้สัส
เตรียมขี้เยี่ยวให้พร้อมตาชวน
เออว่ะเดี๋ยวเจ็บขี้เจ็บเยี่ยวอีกอย่างเลยเมื่อกี้ตอนไปกีบตอนไปสเกลหลังมันเจ็บขี้เฉยเลยอย่างเงี้ยเลย
<laughs>
โคตรดวงนรกอ่ะ
เดี๋ยวเราออกขวากว้างๆเลยเอ้ยออก
เอออ้อมอ้อมโลกให้สุดอ้อมโลกมันเลย
ไม่เราออกฝั่งตรงข้าม กับตามเมื่อกี้เดี๋ยวเราอ้อมไปไกลเลยเดี๋ยวตีหลังไปไปตรงบ้านมันผมต้องผมคิดว่ารถมันน่าจะจอดอยู่ตรงนั้น
เอาเดี๋ยว ผมว่ามันไปแล้วมั้งแต่แจ็ค
ไม่ดิไม่ดิมัน ไม่รู้ดิ
เหลือยี่สิบเหลือสิบแปดนาทีมันจะเอาเหรอ
ไม่รู้ดิน่าจะมาเก็บของอ่ะ ไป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 
ไปไปไป
โดนกูเล่นแน่มึงโดนกูเล่นแน่ไอ้สัตว์
แซมมอนแซมมอนหาอะไรในพุ่มไม้
โดนกูแล้วมึงโดนกูแล้ว
โอเมา
วางเคมอโดนตัวเองตาย
ผมว่าแสดงว่ามันกาเลทนาทีสุดท้ายนะนะ
อืมกะแบบ ก็คือจบจบเลทเราก็ไม่สามารถกลับไปตีได้อะไรประมาณนี้
เอาคืนเออมัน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 ฉลาดฉลาด อ่ะแต่ตาโอ๊ตวิธีที่คุณคุณไหมตาโอ๊ต
<laughs> มานี้แหละระวังนะ
ที่มันมามา วิธีเนี้ย ระวังนะครับเผื่อมันเฝ้า
ใช่ใช่
เจอกระสุนใครยัง
กำลังมองหาเตียงมันอยู่
ถ้าตีไม่แน่นจริงอย่ามาเลทวินาทีสุดท้าย
อืม คือมันต้องมั่นใจว่าชนะถึงจะเลทได้อะ
นี่ไง นี่ไงสร้างอารยธรรม
เสาไฟ
โอ้โห ยัดเค
โหมันสร้างแคมป์รอเลยอ่ะ
เออ
ผมไม่น่าเลยว่ะลุงนี้น่าจะเอาปืน
ไปแล้วล่ะ
แล้วมันเวลาเวลาเราเปลี่ยนจุดเกิดเนี่ยทำยังไง
เอาปืน
ก็สร้างที่นอนใหม่
สร้างที่นอนใหม่เลย
ใช่
เฮ้ยได้หัวมันมา
ในบ้านมีอะไรไหม
ผมว่ามันยังไงก็ถึงไม่ได้
ไม่มี
เอ็ม สิบหก มาได้ได้ Barrett มาผมว่ายังไงก็คุ้มอ่ะ แต่มันฟาร์มจากไหนวะตาแจ็คของแบบนี้บังเกอร์เหรอ
ไม่รู้อ่ะ แอดมินมั้ง
บาเลตผมหา factory ได้ฮะ
ไม่แอดมินน่าจะแอดมินหรือเปล่าวะไอไอ
ใช่ครับ
<laughs>
ไม่ผมผมสงสัยไงของมันพร้อมเลยไงชุดชุดปืนพร้อมเลยอะ มี scope มีบาไอมีกล้องมีทุกอย่างเลยมันเป็นเซตแบบว่ามากับ การเสกเลยอ่ะ เมื่อกี้จะแจ็คใช้ snipe ยิงแตกแล้วไหมอ่ะ Barrett นัดเดียว
ใช่ใช่มีลูกเดียวด้วยนะมีลูกเดียวด้วย
ทะลุเลยเหี้ยโคตรโหด เจ็ดเค one shot one kill
เอ้าไม่ใช่ยิงตี้เดียวกันเหรอเมื่อกี้กำแพงอะ
ที่เดียวกัน
ใช่ไหม
ยิงผม
อ้าวเยี่ยมเลย
<laughs>
กูรู้เลย
เรียบร้อย
เฮียนี่ไงชื่อเกมคิว
เรียบร้อย
กูว่าแล้ว
คำสาปนี้มันไม่ได้อยู่ที่ปาร์ตี้นี้แล้วน่าจะอยู่ที่พี่ทอสที่ทอสส่วนใหญ่เป็นคนโดน
เรียบร้อย
กูล่อตีนเกินไปว่ะจริง
อ้าว
<laughs>
ไม่
ๆคนแม่งยิงแต่
ไม่ชื่อชื่อ
ก็โดนกู
กู
ไม่ขึ้นนะ
ซ่า
แล้วตาแจ็คยิงตอน
พี่ทอสโดนตลอด
ตอนยิงไปไม่เห็นชื่อเหรอ
ไม่เห็นดิผมก็นึกว่าแบบมันเออมันทำอะไรวะมันมันเก็บศพให้เพื่อนมันหรือเปล่าผมก็เลยแบบเฮ้ยสัก
เออทุกคนครับ
ระยะมันไกล
ทุกคนครับมีของอะไรเก็บไว้เซิร์ฟเจอรี่แล้ว
เซิร์ฟเวอร์ลี
โอเค เราเราย้าย
โอ้
โอเค
เลยหลังหกทุ่มนี่เราขับรถออกไปเลย
ไม่อย่างนั้นเราเราออกเกมก่อนไหมตาแจ็ค
ออกทำไม
ห้านาทีรีเซิร์ฟ
โอเคโอเค
ให้มันมันตัดเองเหรอหรือเราออกเองดีกว่า
มาเดี๋ยวเขาถีบให้เอง
โอ้
ออกเองดีกว่านะ
กูก็ดีใจว่ากูยิงสไนโดนศัตรู
โอ้ยิงพวกเดียวกันนัดเดียวแตกเลยนะโหดมากเลยมึงอ่ะ
แต่ชวนก็แบบตบมือนะโอ้คอยชมอยู่นั่นแหละ โอ้ยน้องเก่งมาก
ตบมือให้ครับ เก่งมากขอบใจ
เฮีย ยิงตีเดียวกันโหดมาก
กล้ามากเก่งมาก
โอ้ โคตรดีใจเลย
<laughs> พอเป็นคนเล่นกล้ามากเอาเอาให้สุด
ยิงยิงที่เดียวกันตรงไหน
โกรธอะไรกันมาหรือเปล่า
เออกดกดอะไรเป็นการส่วนตัวพูดได้นะเฮ้ยรวมตีกันแล้วคุยได้
ยิง สบายเลย
รถตำรวจเลยเดี๋ยวน้อง เอ ที วี นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 เดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดเปิดเปิด
ไปก่อนเลย รถไถนำไปก่อนเลย
เออรถถ่ายทั้ง
เลือกตีนก่อนเลย
รถนำขบวน
เปิดเปิดเปิด ดูให้หน่อยตาชวน
เปิดให้
โอ้โหประตูโคตรเยอะดูดิ ผมว่าไอ้ฝ่ายบุกก็หัวร้อนนะโดนขนาดนี้เข้าไป
แล้วแล้วผมปิดข้างๆได้ด้วยเป็นแคป
ก็เดี๋ยวอย่าอย่าลืมดึงไปนะครับเสียดาย ไอ้ตาแจ็คเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
หนึ่งแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง เย็นไว้เย็นไว้เดี๋ยวลง ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมันมีเสียงติ๊ดๆป่ะ
โอเคผมถึงละ
โอเคตอนนี้อยู่บนอยู่บนอยู่บนไหล่เขาแล้วตาแจ็คขับมารับอีกทางเนี่ยทางไอ้เนี่ยทางที่มัน มีดาวเทียมอ่ะ
อือฮึ
เฮ้ย
ที่
เออ
เลดได้ไหมบ้านหลังนี้ตาโอ๊ตเลดได้ไหม
อุ้ยเกือบโดน
<laughs>
บอกนะขับขับรถไถถึงก่อนเนี่ย
เข้าไปโดน
ใช่
โอ้โห
เข้าไปโดนระเบิดอ่ะ
<laughs>
ไม่ตาแจ็คออกก่อนพวกผมต้องหลายนาทีพวกผมรอเขา
แต่ผมอ้อมไง โอ้โห
มาอย่างเพื่อน
รู้ทาง
โอ้โหทุย
เอาเอาเสื้อสีส้มเก็บในตู้ด้วย
เชิญเชิญผมเข้าตีหน่อย
เอ้ยระดับตาแจ็คแล้ววิ่งเข้ามาเลยไม่มีระเบิดหรอก
โอ้ผมดูหมดแล้วตาชวนไม่ทันผมหรอก รออยู่หน้าบ้านนะรออยู่ข้างบ้านทางทิศตะวัน
นี่ทดสอบลง ลงมาฟาร์มไอ้ตรง
ทิศตะวันออก
อะไรนะ คุกใช่ไหมเรือนจำ
ใช่ครับเรือนจำของมีของดีมีพวกอาก้ามีพวกอะไรอยู่แต่ว่ามันของไม่ค่อย drop ใช่ไหมมันต้องกี่ชั่วโมงกันตาโอ๊ต
ไม่เป็นไรเราเราเราสายฟาร์มบังเกอร์แล้วแต่เราใส่ไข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 ่ไป
รถรถเนี่ยเอากุญแจออก หมดแล้วใช่ไหมครับ
เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ กดใช่ป่ะ
ใช่